อ่ะเครื่องส่ายรุ่นใหม่ครับอ่าเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าปริมาณน้ำทั้งหมด สี่ร้อย ลิตรนะครับ อันนี้เป็นระบบส่ายนะครับ อ่านี่เป็นระบบส่าย ระยะฉีดพ่นหน้ากว้างประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ อ่าระยะฉีดพ่นประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ อ่า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองเปิดระบบกางปีกกันนะครับ จะไปเปิดระบบกางปีก เสียงครับเสียง ก็สลับก๊อกน้ำได้เลยนะครับ สลับก๊อกน้ำใช้งานได้เลย อ่า นี่นะครับ หัวฉีดเรามีทั้งหมด สิบสอง หัวนะครับ นี่ครับ อ่า หัวฉีดเรามีทั้งหมด สิบสอง หัวนะครับ อ่า นะครับ ระยะฉีดพ่นตัวนี้อยู่ แปด เมตรนะครับ พัฒนาจากเครื่องรุ่นเดิมเป็น สามร้อย ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ร้านสมัยการช่างจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม